โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับนาตุแบ็กฟ็อกวันนี้เอาตัวมินิโรลเลอร์เข้ามานะครับ ตัวนี้งานมินิโรลเลอร์คือเป็นงานพกพาที่สะดวกมากนะครับ ปีกเป็นปีกโรลเลอร์นะครับ รางเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นรางมะเฟืองครับ ความหนาอยู่ที่ 2 มิลนะครับผม แล้วก็ด้ามจับเป็นด้ามแบบพลาสติก ABS นะครับผม ส่วนกระบอกรางแถมอะไรไปให้พร้อมหมดทุกอย่าง สาย PE เราแถมให้ 50 ปอนด์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเลือกๆได้สบายนะครับ จับสนัดง่ายๆ ยกยิงได้สบายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะยิงปลา ผุดลอยน้ำกันนะครับ ว่าเป็นปลาอะไรกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ โดนแล้วครับพี่ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ มุดดินละ ดินแล้วฮะ ไซส์สวยตัวนี้เจอจระเม็ดขึ้นฝูงครับ โอ้โห นี่นะ ยิงจังทะลุโคนหางเลย ไซส์สวยนะฮะตัวนี้ไซส์โล นะที่เรายิงกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับมินิเดินคลองนะครับ รุ่นนี้คือติดโรลเลอร์นะครับ จัดเต็มเลยครับ ความแรงสะใจฝากด้วยนะครับผม